ก่อนที่คุณจะยื่นกู้สินเชื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคล เงินด่วน เงินก้อน แบบไม่มีหลักประกัน หรือว่าจะยื่นกู้บ้าน ยื่นกู้รถก็ตามนะครับ คุณรู้สถานะและรหัสบูโรของตัวคุณเองหรือยังครับ จริงๆแล้วเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่ทุกคนรู้นะ แต่มองข้ามไปนะครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรรู้ไหมพอยื่นกู้ไปนะครับ แล้วเราถูกปฏิเสธ ถึงแม้ว่าหลายคนนะครับจะมีเงินเดือนเยอะ หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะ มีเงินหมุนเวียนเยอะก็ตามนะครับ พอถูกปฏิเสธก็มีคำถามกลับมาทุกคนอยู่แล้วถูกไหมว่าเฮ้ยไม่ผ่านเพราะอะไร หรือไม่ก็จะโทษว่าเอ้ยสินเชื่อตัวนี้ยาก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 นะฮะถูกไหมฮะ ดังนั้นวันนี้จะมาไขคำตอบเครดิตบูโรคืออะไร ติดบูโรหรือแบ็คลิสต์คืออะไร ดูคะแนนบูโรยังไง เพื่อให้คุณรู้จักสถานะและรหัสบูโรกันมากขึ้นครับ มาดูคะแนนเครดิตบูโรกันบ้างดีกว่านะครับ จริงๆ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะ แต่ตรงนี้ต้องขอเท้าความให้ด้วยนะครับ ตัวคะแนนเครดิตบูโรนะครับ ปกติแล้วนะฮะ ถ้าเราขอเช็คเครดิตบูโรของเราเองเนี่ย ในรายงานฉบับนั้นๆเนี่ยเขาจะระบุคะแนนเครดิตบูโรของเรามาให้ด้วยนะครับ ตั้งแต่เกรด HH ขึ้นไปถึง AA นะครับ HH เนี่ยหมายถึงเครดิตไม่ดี แต่ถ้าเป็น AA หมายถึงเครดิตดีนะครับ มันก็จะไล่ขึ้นไปนะครับ ระดับ AA นะครับที่เรียกว่าระดับดีเลยนะครับอันนี้ดีเลยขออะไรก็ผ่านแน่นอนนะฮะก็อยู่ที่ 753ถึง900 คะแนนนะครับ ไล่ลงมาอีกระดับหนึ่งนะ จะเป็น BB แล้วนะ BB ยังขอได้อยู่นะ 725ถึง752 คะแนนนะครับ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะฮะ CC เนี่ยจะคนส่วนใหญ่นะครับ 699ถึง724 คะแนนนะครับ อันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ 700 กว่าคะแนนนะส่วนระดับดีๆนะฮะเริ่มกลางๆละ หลายคนส่วนใหญ่จะอยู่ในระดับนี้กันนะครับ ก็คือระดับที่ 681 ถึง 698 คะแนนนะครับ พอเริ่มลงมาที่ EE แล้วนะครับ 666 ถึง 680 คะแนน ก็ยังพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับในการขอสินเชื่อจากพวกธนาคารต่างๆ ได้อยู่นะครับ พอตกลงมานะฮะอีกขั้นหนึ่งนะ เรียกว่าระดับ FF นะครับอยู่ที่ 646 ถึง 665 คะแนนนะครับ ยังพอไหวอยู่ครับตัวนี้แต่เริ่มจะยากแล้วนะครับ และระดับสุดท้ายนะครับ HH นะครับตั้งแต่ 300 ถึง 615 คะแนนนะครับ ถ้าเป็นเกณฑ์ธนาคารนะต่ำกว่า 550 ถึง 600 นิดๆนะฮะก็เริ่มกู้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่า 550 นะครับ แสดงว่าคุณต้องมีประวัติอะไรสักอย่างแล้วแน่นอนครับ มาดูเรื่องของรหัสต่างๆนะครับที่จะมีโอกาสทำให้ถูกปฏิเสธนะฮะปฏิเสธสินเชื่อ รหัส 011 นะครับคือมีภาระหนี้คงค้างเฉลี่ยต่อบัญชีในระดับที่ค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็รหัส 013 นะครับคือมีการใช้วงเงินในระดับที่ค่อนข้างสูงเช่นกันครับ รหัส 014 นะครับก็คือมีภาระหนี้รวมสูงคงค้างในระดับที่สูงนะครับ หมายถึงมีสินเชื่ออยู่หลายบัญชีหรือเปล่า แล้วหนี้ที่มีนั้นนะฮะมีปริมาณมากน้อยเพียงไหนนะครับ หากมีหนี้เยอะนะครับก็จะทำให้คะแนนเครดิตเนี่ยมันน้อยครับ รหัส 015 นะครับคือมีประวัติสินเชื่อที่ดีนะฮะจำกัดนะครับผม รหัส 017 นะครับก็คือมีภาระหนี้เงินกู้แบบผ่อนชำระคงค้างในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ รหัส 018 นะครับก็คือมีวงเงินคงเหลือค่อนข้างน้อยนะครับผมแล้วก็รหัส 019 นะครับคือมีประวัติสินเชื่อค่อนข้างจำกัดนะครับอันนี้หมายถึงหากเป็นหนี้มาไม่นานนักนะครับอาจจะไม่สะท้อนพฤติกรรมในการชำระหนี้ได้มากนักนะครับคะแนนก็อาจจะออกมายังไม่ดีพอนะครับรหัส 023 นะครับก็คือประวัติการค้างชำระสินเชื่อในเร็วๆนี้นะครับหมายถึงอาจจะเคยค้างชำระหนี้มาเร็วๆนี้เนี่ยคะแนนก็อาจจะน้อยนะครับผมรหัส 025 นะครับก็คือความหลากหลายของผลิตภัณฑ์สินเชื่อมีน้อยนะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่อยู่นะครับรหัส 027 นะครับหมายถึงกลุ่มที่มีจำนวนบัตรเครดิตนะฮะหลายใบนะครับและก็มีการใช้งานจริงเกิดขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะถูกมองว่ามีโอกาสในการสร้างหนี้ในอนาคตสูงนะครับคะแนนเครดิตก็เลยจะออกมาไม่ดีนะครับแล้วก็รหัส 028 นะครับก็คือมีการถูกสืบค้นข้อมูลเครดิตในเร็วๆนี้ที่ผ่านมานี่เองนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราถูกสืบค้นบ่อยๆหรือถูกเรียกดูบูโรบ่อยๆใช่ไหมครับหลายคนนะฮะก็อย่างที่รู้กันนะฮะก็อาจจะตกสกอร์เกณฑ์การพิจารณาของพวกสถาบันการเงินต่างๆได้ง่ายเลยนะครับรหัส 029 นะครับก็คือมีการถูกสืบค้นข้อมูลเครดิตหลายครั้งนะครับเป็นการสะท้อนว่ามีการขอกู้กับสถาบันการเงินหลายแห่งนะครับทำให้มีการสืบค้นประวัติเครดิตหลายครั้งนะครับก็จะส่งผลกระทบทำให้คะแนนเครดิตไม่ดีเห็นไหมฮะอันนี้สืบเนื่องจาก 028 เมื่อกี้นี่เองนะครับถัดมารหัส 030 ก็คือมีจำนวนบัญชีหรือมีสัดส่วนของบัญชีเครดิตแบบผ่อนชำระในรายงานข้อมูลเครดิตค่อนข้างมากและก็รหัส 031 นะครับก็คือมีการเปิดบัญชีสินเชื่อหลายๆบัญชีในเร็วๆนี้ที่ผ่านมาครับ ที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับก็คือรหัสเครดิตบูโรที่ทำให้มีโอกาสกู้ไม่ผ่านสูงมากๆครับถัดมานะครับในหัวข้อของติดเครดิตบูโรคืออะไรนะครับติดบูโรนะฮะเป็นภาษาเรียกแบบไม่เป็นทางการมันไม่มีบัญญัติไว้นะครับส่วนมากนะครับผู้ที่ขอสินเชื่อเนี่ยจะชอบพูดว่าติดบูโรนะฮะก็จะพูดในกรณีที่มีประวัติการชำระเงินที่ไม่ดีนะครับหรือประวัติการผ่อนชำระสินเชื่อที่ไม่ดีนะครับแบบนี้เราจะสื่อความหมายไปว่าติดบูโรนะครับซึ่งการติดบูโรนะครับคือการมีประวัติการชำระเงินหรือประวัติการชำระสินเชื่อที่ปรากฏในรายงานผลเครดิตบูโรนะครับอาทิติดบูโรรหัส 029 นะครับก็คือหมายถึงถูกสืบค้นข้อมูลเครดิตหลายครั้งจนเกินไปนะครับส่วนถัดมาคำนี้นะครับติด blacklist คืออะไรคำว่าติด blacklist นะครับก็เป็นภาษาพูดคุยกันในกลุ่มของผู้ขอสินเชื่อแต่หลังๆมานี้นะฮะคำนี้จะไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนักนะครับส่วนมากจะไปพูดในเรื่องของติดบูโรมากกว่าถูกไหมครับการติด blacklist นะครับก็คืออยู่ในกลุ่มของผู้ที่ชำระสินเชื่อที่ไม่ดีนะครับโดยอาจจะเคยถูกดำเนินคดีถูกยึดบ้านถูกยึดรถหรือที่เราเรียกว่าเป็นบัญชีดำนะฮะอาทิเช่นนะครับเคยยืมเงินสินเชื่อจำนำทะเบียนรถกับสถาบันการเงินแห่งหนึ่งไว้แต่ว่าค้างชำระนะครับจนถึงขั้นถูกยึดรถสถาบันการเงินนั้นนะฮะก็จะขึ้นบัญชีดำกับบัญชีของเรานะครับ และเมื่อเรานะฮะมาขอทำสินเชื่อกับสถาบันการเงินนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็เลยถูกปฏิเสธหรือไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าติด blacklist กับสถาบันการเงินนั้นไปแล้วนี่เองนะครับ ยังไงก็ตามนะฮะขอย้ำนะครับว่าคำว่าติดบูโรหรือติด blacklist เนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับเครดิตบูโรนะครับ แต่มันเป็นเพียงภาษาปากที่พวกเราพูดและเข้าใจกันนั่นเองนะครับ มาปิดท้ายกันนะครับด้วยวิธีแก้ไข เมื่อเราติดบูโรหรือติด blacklist นะครับ ต้องเริ่มต้นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเราชำระสินเชื่อที่คงค้างจ่ายนะครับ หรือว่าที่ค้างไว้ที่มีอยู่ทั้งหมดให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะสินเชื่อตัวนั้นๆเนี่ยมันจะถูกขึ้นว่าปิดบัญชีแล้ว โดยเครดิตบูโรนะครับเขายังจะเก็บข้อมูลนี้ไว้นะครับ 36 เดือนหรือว่า 3 ปีนั่นเองนะครับ นับจากวันที่เราชำระสินเชื่องวดสุดท้ายแล้วเสร็จสิ้นนะครับ เรียกว่าสมมุติผมชำระวันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เคลียร์สถานะจากติดบูโรติดแบล็คลิสต์เนี่ยมาเป็นสถานะปกติปิดบัญชีแล้วนะฮะ มันจะค่อยๆถูก run ทิ้งไปทีละวันทีละวันนะฮะ จนครบ 3 ปีนะครับ สถานะบัญชีที่จะดูว่าเราเคยค้างสินเชื่อ จนสถานะปิดปกติแล้วบรรทัดนี้มันก็จะหายไปครับ ซึ่งระหว่างนั้นนะฮะหรือว่าหลังจากเราเป็นปกติแล้วนะฮะเราต้องอย่าผิดนัดชำระหนี้อีกนะครับ บางคนอาจจะมีสินเชื่อตัวอื่นถืออยู่ในมือนะฮะที่ยังมีสถานะดีอยู่ อันนี้ก็จ่ายให้ตรงรอบจ่ายให้เต็มจำนวนนะฮะในแต่ละรอบนะครับ คะแนนเครดิตมันจะค่อยๆดีขึ้นด้วยนะครับ และก็อย่าก่อหนี้ใหม่ไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกถ้าก่อหนี้ใหม่แล้วสมัครไม่ผ่านไม่ผ่านฮะมันจะติด 029 ใช่ไหมคะแนนก็จะตกอีกนะครับ และก็พยายามอย่าใช้วงเงินสินเชื่อบัตรเครดิตเกินวงเงินที่ขอนะครับ และอย่าขอสินเชื่อพร้อมๆกันหลายๆตัวในเวลาเดียวกันนะครับ ปัจจัยเหล่านี้นะฮะจะทำให้คะแนนเครดิตบูโรเนี่ยมันตกนะครับผมที่ว่ามาเมื่อกี้นะครับเรื่องจ่ายให้ตรงควรทำและก็เรื่องหลายอย่างที่ไม่ควรทำนะครับบวกกับอาศัยระยะเวลาแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีที่ผ่านไปนะครับมันจะทำให้คะแนนเครดิตบูโรของเราเนี่ยค่อยๆดีขึ้นตามลำดับครับและนี่ก็เป็นสาระในเรื่องของเครดิตบูโรที่เป็นปัจจัยหลักๆปัจจัยหนึ่งนะครับที่เราจะได้รับการอนุมัติหรือถูกปฏิเสธสินเชื่อนั่นเองนะฮะใครที่มีสินเชื่อต่างๆอยู่ในมือตอนนี้นะครับแนะนำให้ชำระตรงเวลานะครับเพื่อรักษาเครดิตกันด้วยนะครับซึ่งในอนาคตหากขาดสภาพคล่องอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะได้มีโอกาสนะครับในการขอสินเชื่อไม่ว่าจะยี่ห้อเก่าขอวงเงินเพิ่มหรือยี่ห้อใหม่ขอสินเชื่อใหม่เพิ่มนะครับมันก็จะมีโอกาสในการอนุมัติสูงครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกับคลิปสาระดีๆเรื่องสินเชื่อและการเงินต่างๆในครั้งต่อไปนะครับกับผมณัฐวัฒน์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ